เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เราจะมาอัปเดตวิธีการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐ เริ่มหรือเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนเอาไว้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ไตรมาส 4 ปลายปีนี้นะคะทำไมจะต้องรีบยืนยันตัวตน เพราะว่าถ้าหากวันประกาศการลงทะเบียนออกมาภายในปลายเดือนนี้นะคะ แล้วมีคนจำนวนมากที่ยืนยันตัวตนในช่วงเวลานั้นระบบอาจจะล่มได้นะคะ ฉะนั้นอยู่ว่างๆดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องและยืนยันตัวตน มีวิธีการยืนยันตัวตนด้วยกัน 6 วิธีนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
เริ่มด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้งที่เครื่อง สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 ระบบ iOS และ Android นะคะ ดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปขั้นตอนที่ 1 เปิดแอปทางรัฐแล้วเลือกช่องทางการยืนยันตัวตน โดยกดเลือกยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven ดูตามภาพประกอบไปด้วยนะคะ จากนั้น 2 ระบุเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็กดสร้าง QR Code นะคะ 3. แจ้งพนักงานว่ามายืนยันตัวตนแอปทางรัฐ และแสดง QR Code เพื่อให้สแกนนะคะ จากนั้นก็เสียบบัตรประชาชนที่เครื่องอ่านบัตร รับใบเสร็จแล้วกดลิงก์ที่ได้จาก SMS เพื่อดำเนินการต่อในแอปทางรัฐ 4 หลังจากกดลิงก์ที่ได้รับทาง SMS นะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนใบหน้าในแอปทางรัฐ ศึกษาข้อแนะนำแล้วกดเริ่มสแกนใบหน้า สแกนใบหน้าโดยจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบนะคะ 6. เมื่อผู้ใช้งานสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วก็ให้กดปุ่มสมัครสมาชิก 7. ศึกษาอ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวแล้วกดทำเครื่องหมายที่ช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดยอมรับนะคะ 8. กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านตามคำแนะนำแล้วกดยืนยัน 9. ระบุพินโค้ด 6 หลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ 10. ระบุพินโค้ดเดิมอีกครั้งเพื่อยืนยันตัวตน 11. เปิดการใช้งานอัตลักษณ์บุคคลด้วยการกดปุ่มใช้งาน 12. เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วกดปุ่มเริ่มใช้งาน และ 13 นะคะ จากนั้นผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้บริการต่างๆในแอปพลิเคชันทางรัฐได้ทันทีง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูในคลิปอาจจะงงๆ แต่ทำจริงๆง่ายมากนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว รอเพียงลงทะเบียนรับสิทธิ์แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ซึ่งจะมีการประกาศวันลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนนี้กรกฎาคมนะคะ กับวิธีการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปทางรัฐ ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven อัปเดต 7 กรกฎาคม 2567